ว่าความรักสำหรับคนที่เป็นคริสเตียนแล้วก็คนที่ไม่เป็นคริสเตียนเนี่ยแตกต่างกันยังไงไหมคะ
ความรักของคนที่ไม่เป็นคริสเตียนเนี่ยบางทีเขาจะเน้น เรื่องความรู้สึกหน้าตา แต่ผมคิดว่าความรักของคริสเตียนเนี่ยก็มีสิ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบ แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นเนื้อหาที่สำคัญที่สุด
ความรักที่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางเนี่ยมันเป็นยังไงคะมันทำให้เราแตกต่างไปจากความรักแบบคนทั่วไปยังไงบ้างคะ
คือมันจะแตกต่างกันมากเพราะความรักโดยของคนทั่วไปเนี่ยจะขึ้นอยู่กับตัวเองเป็นใหญ่
อืมค่ะแล้วการให้สิ่งของต่างๆหรือว่าบรรยากาศของความรักในเดือนนี้ค่ะส่งผลกับอาจารย์ไหมคะทำให้อาจารย์รู้สึกหรือคิดยังไงบ้างไหมคะ
อ๋อ มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่า
อืม
ความรักที่มีต่อคู่ครองเราเนี่ยมันควรจะไม่ควรจะมากพิเศษในเดือนกุมภาพันธ์
อืม
มันควรจะพิเศษทุกเดือน
ค่ะ
ตลอดทั้งปี